สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ครับเป็นคลิปสั้นพิเศษนะครับ ที่ผมเคยถามเรื่อง achievement อันนี้ครับ มีคนตอบมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้เลือก shovel นะครับ คลิปอันนี้เป็นคลิปสั้นพิเศษครับ ไม่น่าจะถึง1 นาทีเลยนะครับ แล้วก็ให้ไปคลิกที่รถนะครับเห็นเขาบอกแบบนั้น คลิกที่รถที่รถ เออ เออนะครับ ผมก็ไปมั่วอยู่นาน ไม่รู้นะว่ามันให้ shovel แล้วก็ไปจิ้มที่รถนะครับ โอเคครับ คลิปนี้สั้นพิเศษครับ ครึ่งนาทีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน episode ที่2 Stealing the Diamond นะครับ ถ้าเกิดใครถามว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่ได้ลงคลิปคือ ช่วงนี้ครับผมใกล้สอบแล้ว ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมก็ไปเห็นมานะครับว่าในเกมเนี้ย ตอนที่ผมจิ้มจิ้มจิ้มอะไรแบบนี้ครับ มันอาจจะจิ้มไม่ค่อยตรงใช่ไหมครับ เออมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ full screen หรือว่าขยายจอได้นะครับ โอเค เย่